สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิพย์ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่ทิพย์ได้มาจากคอมเมนต์ในช่อง YouTube Tip Confident นั่นเองค่ะ มีเพื่อนๆถามมาว่าชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่า 3 ปี จะทำยังไงให้เธอสนใจ จากคำถามนี้นะคะทิพย์คาดเดาว่าเพื่อนที่ถามเข้ามาน่าจะรู้สึกถึงความไม่มั่นใจ อาจจะรู้สึกว่าอายุน้อยกว่าผู้หญิง จะไปจีบผู้หญิง ผู้หญิงจะสนใจหรือเปล่า ผู้หญิงโดยส่วนมากแล้วจะชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ผู้หญิงหลายๆคนจะชอบผู้ชายที่อายุมากกว่าค่ะ แต่ในกรณีที่ผู้ชายที่เข้ามาพูดคุยกับเธอมีอายุน้อยกว่า สิ่งที่เธอจะดูก็คือเรื่องของความมีวุฒิภาวะค่ะ ถ้าคุณผู้ชายมีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่ แม้ว่าจะอายุอ่อนกว่าผู้หญิง เธอก็จะให้โอกาสคุณค่ะ ลักษณะพฤติกรรมของผู้ชายที่ผู้หญิงมองว่าไม่มีวุฒิภาวะเป็นยังไงบ้าง ข้อแรกค่ะ คนที่ชอบทำอะไรตามอารมณ์ แสดงออกความรู้สึกมากเกินไป เช่นในเวลาโกรธหรือไม่พอใจ ก็จะแสดงออกความไม่พอใจนั้นออกมาทางสีหน้า คำพูด และท่าทางค่ะ ข้อ 2 ค่ะ คนที่เอาแต่ใจตัวเอง ไม่คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นค่ะ ข้อ 3 ค่ะ คนที่ขาดความตระหนักรู้ในตัวเอง ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันเป็นสิ่งที่ผิด และสิ่งที่ทำนั้นทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นอยู่ ข้อ 4 ค่ะ คนที่คิดลบกับคนอื่น คอยตำหนิคนอื่น คนอื่นทำผิดตัวเองถูกเสมอ ข้อ 5 ค่ะ คนที่ชอบแก้ตัว เมื่อทำผิดจะมีเหตุผลต่างๆ นานามาแก้ตัว หรือมีเหตุผลต่างๆ มาคอยสนับสนุนการกระทำของตัวเอง ข้อ 6 ค่ะ คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น บางคนโกรธอยู่ในใจไม่แสดงออกแต่หาทางเอาคืน และข้อ 7 ข้อสุดท้ายค่ะ คนที่แสดงออกความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไป แสดงความหึงหวงมากเกินไป จนทำให้ผู้หญิงรู้สึกอึดอัดค่ะ ผู้หญิงหลายๆคนจะไม่อยากคบแล้วก็จะพยายามเลี่ยงคนที่มีพฤติกรรมทั้ง 7 พฤติกรรมนี้นะคะ หวังว่าหัวข้อที่ทิพย์นำมาพูดคุยในวันนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลาค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและก็คนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย